มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล
สังเกตดูมือปูนะครับเด้อนะครับ
ขอ วันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพียงเจ้า
เอาปูพันวาจังไหนนะครับสังเกตดูมือปูนะครับ
ค่ะเบิ่งมือปูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ให้ลำคุณคาถา ไล่มนต์ฟ้าพ้นกับลูกกดตายลูกที่ลำถวายให้ปู่ใน
ศูนย์ สองเจ็ดนะครับศูนย์สองเจ็ดนะครับเด้
ฮะ
ห้ามมี
อพี่น้องครับ
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร
บ่แม่น
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขเหลือรอขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพียงเจ้ามาวอนไหวลูกแน่
เบิ้งเอานะครับเบิ้งเอานะครับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที
ตัวไหนอีกนะครับ เจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าศูนย์นะครับ
ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี
เจ็ดห้าศูนย์นะครับ
ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่
สังเกตดูมือปูดีๆนะครับเด้
ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ช่วยสถิตโกโหสิพาสามร่วมกันนี้
อ
ค่ะเบิ่งเอาน้ำมือปูเด้อพี่น้องเด้อค่ะเบิ่งเอาน้ำมือปูเด้อค่ะสังเกตมือปูดีๆเด้อค่ะพี่น้อง
สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อเบาหูลงนอนต่อเบาหูลงนอน
นะครับศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้า
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกก็ไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตำรวจที่พาสั่งน้องกันมือสั่งว่าท่านให้เสริมทรงบารมีสั่งว่าท่านให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงมือไหว
สังเกตดูมือดีๆนะครับเด้อสังเกตดูมือปูนะครับว่าเพิ่นจะให้แนวทางตัวใดนะครับแอดมินก็เห็นเป็น เจ็ดห้าศูนย์นะครับศูนย์สองเจ็ดนะครับเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์สองเจ็ดนะครับอันนี้เป็น ความคิดเห็นของแอดมินนะครับเนาะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมทางช่องผลพาด้วยนะครับสามารถอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจริงๆให้กับทางช่องนะครับ
ต่ำลง นั่ง ตั้งนั่งต่ำ พอสิยืน
เดี๋ยวนะ
ไป
อืม ด้วยบุญบารมีเด้อลูกเด้อได้พาแม่เฮ็ดแม่สร้าง อืม อืม สิมีโชคใหญ่เข้ามาเด้อลูกเด้อ สิมีโชคใหญ่เข้ามา
จ้า
อืม ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเนาะ
จ้าปู่
อืม อืม ถามว่าสิให้ผู้ใดปล่อยแม่นบ่ลูก
จ้า
อืม ลูกหลานอยากมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเนาะลูกเนาะ อืม เอาเลขท้ายสองตัวบ่ลูกเนาะ
จ้าปู่
อืม ก็เก้าศูนย์คือเก่านั่นล่ะลูก
จ้า
อืม บ่เปลี่ยนเด้อลูกเด้อ
จ้า
ซื้อแล้วล่ะลูกเก้าศูนย์เด้อลูกเด้อ อืม องค์ปู่ชีปะขาวองค์ใหญ่เด้อลูกเด้อ ให้ช่วยกันปกปักรักษาพุทธศาสนาของเราลูก อืม ขุดน้ำบ่อก่อศาลาเด้อลูกเด้อ องค์พระสังกัจจายน์ บารมีอีนางหล้าก็สิได้เกิดเด้อลูกเด้อ สร้างให้สำเร็จลูก สร้างให้สำเร็จเด้อลูกเด้อ อืม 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 อ้าวน้ำลายหกแล้วเช็ดน้ำลายหายแล้ว
จ้า
น้ำลายทำไมถึงหก วันนี้ทำไมมันถึงหก เออ มันหก มันจะหกใส่เสื้อใหม่พ่อ ว่าอะไร มันที่หก มันที่หกอะไรวะ อีหยังมาลองความกันอีหยังมาลองความกันอีหยังมาลองความกัน ตรวจดูคายที่ครบหรือไม่ครบ ตรวจวังค่ายก็ที่เก้าบาทนั่งเรือคือเก้า ที่เก้าบาท ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลย ที่เก้าบาทงานหลักพอว่าให้ใช้หัดว่าที่สิบหก สิบเก้าบาทจำได้ไหม งานหลักที่เก้าบาทที่เก้าบาท เออที่เก้าบาท ถูกต้องใช้ค่าสิบเก้าบาทใช้ของอีนังแอบของก่อน อีนังของก่อน
กำลังมาปูปู
ทุกน้ำหนักน้ำท่าภาษาสิบเก้าบาทนุ่งไทยก็เป็นหนังกำไทยก็เป็นหนังกำไทยก็เป็นหนัง
จ้า
สิบเก้าบาท
ดีของมัน
เอออันนี้ก็ถูกต้อง เอาสิบเก้าบาทนุ่งไทยกำไทย พากำมาถือว่าเป็นเก้าแต่พอมันถือเป็นถุงเขาคือไทยแหวน ท้องไทยนะลูกกันนั้นว่าค่าทิพย์เอาบาททิพย์เอาบาททิพย์เก้าบาท ถูกต้องแล้วล่ะพ่อถูกต้องแล้ว อีหยังอีกวัน
อันอันนี้ของ เอฟ ซี จ้ะปูคนจ้ะ
เอามา
โยกขันให้ปูให้กันจ้ะ
เอฟพี
จ้ะ
เออฝากมาเมืองบุญมา
เพิ่นให้โยกขันมานี่ละจ้ะปู
เออให้ยกขันมือให้ตาเถิกหลังเราตาตา
จ้ะ
เอาหนังตาตาถือว่าดี ให้ชื่อทิพย์เก้ามันก็ดีด้วยนะ
อืมจ้ะ
โควิดสิบเก้ารอดหรือไม่รอดพ่อรอดหรือไม่รอดต้องรอดสิ
จ้ะ
ทำไมถึงจะไม่รอดโควิดสิบเก้า เพราะว่าโควิดสิบหกติพอขั้นโควิดสิบหกวิดเมื่อบ้านเมื่อเมือง ข้างแรงนะ
<laughs>
ยังเดินกันคำเดิม
จ้า
ตรงไป ตรงไปเลยตรงไปเลยว่าต้องไปเรียกไปง้อไทย โควิดสิบเก้ารอดหรือไม่รอดพ่อ หรือว่าโควิดสิบหก ถ้าโควิดสิบหกสงสัยมันถึงไม่ได้ <laughs> มันต้องเป็นโควิดสิบเก้า ผ่านพ้นไปด้วยดี
สิบเก้าก็ได้ยากปู
เออได้ยากก็ได้ยากก็ตามหัวมันเลย
จ้าแต่ว่าลูกไปแล้วล่ะปู
เอาเอาไม่โฉกไม่หลักไม่โฉกไม่หวานเอาหรือต้อง
จ้า
อันไหนอีกวัน
อันนี้เที่ยงหน่อยปูเพิ่นเอาเทียนมาถวายปูจ้ะ
ก็บอกเชียงน้อย บอกเชียงน้อยเชียงหวานหวาน ถือว่าต่อเถอะ ให้ราให้เถอะให้รา ให้ราจังไรพอพระท่านได้ฟัง ให้โชคให้ราก็ไปถือเอาทันตัว ใจพ่อให้จังไหนรา พ่อไม่ได้ขายราบนะ ให้ไม่โชคไม่หมานทันตัว ให้โชคให้ราว่าท่านว่า ราพ่อว่าได้เฮ็ดพ่อว่าได้เฮ็ดขายเนาะ ให้ไม่โชคไม่หมาน เอามือนี้เป็นมือฉันวันดีวันที่สิบหก เดือน อะไร
เดือนสิบจ้ะปู
เดือนอะไร
เดือนตุลา
เอาพอเถอะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เอา วันนี้เป็นวันตัดสินว่าใครอยู่ใครไป
ผม
อืม
รอมานานแล้วปู่
เอารอมานานรอตั้งว่าสิบห้าวัน จะถึงพ่อกันไหม
อืม
สิบห้ามือเจอกันแค่นึง เจอกันแค่นึง
อันนี้มาปู
สิบห้ามือเจอกันแค่นึงเขาทักว่าสิบห้ามือเจอกันแค่นึง
อืม
เพราะว่า พอมันไม่คิดหกเลยว่า เอ้าอันนึงก็ออกไปเลยก็ต้องเหลือที่หามือฉันตัวแม่นปะ
จ้าปู
ต้องเหลือสิบห้าวันค่อยเจอกันใหม่พอก็ยังว่า สิบห้าวันเจอกันใหม่ ไหนตรวจดูใครของไผ่ป่า
นางนกเอียบปู
เองนางรับยังตรวจสอบดูก่อนนะ ว่าใช่ครบไหม ว่าอะไรนี่เสียงสิบเก้าบาทเลย
อืม
เอามาใช้กี่วันว่าไม่เสียง
สิบเก้าบาทนะปู
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท
อ่านกเจี๊ยบเอามาใส่อีกแหม่อืม
ไม่มีเสียงแล้วนะเห็นไหมไม่มีเสียงเลย
บ่มีเสียงเลยเนาะปูบ่สวดสวดเลยเนาะ
บ่สวดเลย
ไม่แต่ชั่วชั่ว
โอ้
โอ้
เลย
ย
ได้อยู่เลย อันนี้จ้าปู
อืม ความใช้เราไปหนังของใช้เราไปหนังของใช้เราไปหนังใช้เออเจ้าที่ได้ไหม
จำใส่แล้วจ้าจำใส่แล้ว
สวดสวดนะปู
แต่ชั่วชั่วชั่วเงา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 มา เออสิบเก้าบาทถูกต้องแล้วบางหันว่าถือ ใช้ว่าถือต้องใช้ชิปเก้า ถ้าชิปเก้าได้ว่าพอได้ว่าวันที่สิบหกมันเป็นไง ว่าได้ การวันที่สิบหกเนี่ยพ่อเขายังบอกกับอินทร์สมพ่อนั่น
จ้าปู
อินนางสมพร ไม่ผิดวาจา ใช่
อืม
อนุโลมอนุรวย อนุโลมอนุรวย พอใหญ่มันรวยแล้วพอว่าท่านว่า
แม่สมพรบ่เอาได้ปู
แล้วแต่ สุดท้ายแต่ใจจะไขว่ขวา แล้วแต่ตัว บอกแล้วว่าเอาก็แล้วแต่ ก็ดวงมันไม่เท่ากัน
โอ้
พอก็ยังว่า
กินน้ำไปบ่ปู
บุญทิ้งท่านมันบ่ทอกันเขาจักบ่ได้เงินบ่เอากะไม่
จ้า
ได้เงินบ่เอากะไม่หลายคือหลายของเนาะ แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องหนักใจ เอาที่มันสบายใจเจ้าของเลย มักตรงไหนเอาตรงนั้น นั่น ตามใจพ่อพ่อไหนว่าเลยเมื่อไปว่าเนี่ยเอามาจานไทย
เสียเอกครับ
ปักเสียเองเอามา
ครับผม